สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาว YouTube นี้ผมจะมาอธิบายหลักการที่สตาร์ทแล้วเร่งเกิดจากอะไร เช่นเกิดจากหัวฉีด หรือว่าที่เราใช้น้ำมันเข้าแล้วมันไม่เข้า มันจะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วเร่ง อาการนี้ถ้าเกิดขึ้นของรถใครก็ นั้นเราไปดูด้วยกันที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูด้วยกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ເອົາເດີ້.